ใครที่อยากเริ่มต้นหาสว่านไปใช้นะครับ มาดูรุ่นนี้ก่อนนะครับ ดูสิ เปลี่ยนจากสว่านถอดมามีหัวสกรูมาให้ด้วยนะครับ ใส่เข้าไปใช้งานสกรูได้เลย ตรงนี้นะครับจะเป็นของ masaru นะครับรุ่น เอ็ม เอส อาร์ ซี ดี สองศูนย์สี่ บอกเลยว่าเป็นชุดเริ่มต้นที่ดีมากๆทุกคนสามารถใช้งานนะครับ เป็นแบบสว่านก็ได้ครับ นี่หัวเขาอ่ะสามารถถอดประกอบได้แบบง่าย ๆเลยนะครับ นี่เข้าล็อกก็ปุ๊บก็ใช้งานสว่านต่อได้เลยครับตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีหัวสกรูนะครับมาให้ด้วยนะหนึ่งหัวแบบนี้นะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับจะให้อะไรมานะสำหรับ masaru นะครับ หรือเราจะมีดอกสว่านนะครับอ่าหรือว่าดอกสกรูนะครับที่เราใช้เองอ่ะก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ตรงนี้บอกเลยว่ามาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวชาร์จนะครับ ตัวชาร์จแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็เป็นตัวที่สามารถอ่ากันตกนะครับ หรือว่ากันกระแทกต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถเหน็บเอวอ่าเข็มขัดกางเกงได้ด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่เป็นตัวกล่องนะครับที่ติดมาให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีโปรประกันอะไรต่างๆนะไปดูเอาเองนะครับรุ่นนี้นะครับจะมาในรูปแบบของมีไฟ แอล อี ดี นะครับอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะครับ กดเปิดอย่างเงี้ยในที่แสงสว่างน้อยนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ด้านบนสามารถปรับความเร็วได้ สอง แบบนะครับสองระดับนะแบบสว่านนะครับจออย่างนี้นะครับ หรือว่าแบบขันสกรูนะครับแบบช้าๆอย่างนี้นะครับ ใช้งานได้นะฮะมีระบบท้องนะครับอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ระดับ แล้วก็มีปรับเป็นแบบสว่านนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็เป็นแบบมอเตอร์ brushless นะครับแบตเตอรี่นะครับมาในรูปแบบนี้นะฮะคุณหนึ่งสั่งมาเป็นแบบ หนึ่ง ก้อน สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับตรงนี้นะสามารถใส่ประกอบได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดแบตมันหมดนะครับ ก็ไปชาร์จได้เลยนะฮะใช้งานได้นานทุกคนสำหรับใครที่สนใจนะครับไม่เห็นพิกัดในคลิปให้กดติดตามคุณหนึ่งไว้และทักข้อความมาเดี๋ยวส่งรายละเอียดทั้งหมดไปให้นะครับ